สุขสวัสดิ์พัฒนามงคลจงบังเกิดมีแด่สาธุชนพุทธมามกะทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ เข้ามาอยู่ในสมบุญบรรยายธรรมเช่นเคยนี่ละ วันนี้ ก็จะมากล่าวใน พุทธวจนะ เช่นเคยพุทธวจนะนั่นเป็นอย่างไรท่านสาธุชนทั้งหลาย จง พอจะเข้าใจไป ก็เข้าใจที่อาตมาบรรยายมานี่ขอให้สาธุชนทั้งหลายจงตั้งโสตประสาทคอยรับสดับฟัง ในเรื่อง พุทธวจนะ วันนี้พุทธพุทธวจนะจะกล่าวในเรื่องปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาท ในฐานะเป็นกฎสูงสุดของธรรมชาติ ท่านทั้งหลายสาธุชน ภิกษุทั้งหลายได้กล่าวว่าเราจะแสดง ซึ่งปฏิจจสมุปบาท คือ ธรรมอันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น แก่พวกเธอทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงฟัง ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่น จงทำในใจให้สำเร็จประโยชน์เราจะกล่าวณบัดนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวกับพระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายก็กล่าวว่าก็ปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างไรเล่าพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็กล่าวว่าภิกษุทั้งหลายเอ๋ย เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะย่อมมี ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุที่ตถาคต ทั้งหลาย จะบังเกิดขึ้นก็ตามจะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้น ย่อมตั้งอยู่แล้วนั้นเชียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดา คือธรรมทิตตา ธรรมทิตตาคือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความ ที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นมา ถ้ามีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้ จึงได้เกิดขึ้นมานั่นคืออิทัปปัจจยตา ท่านทั้งหลาย ตถาคตย่อมรู้ พร้อมเฉพาะ ย่อมถึง พร้อมเฉพาะ ซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ถึงพร้อมเฉพาะแล้ว ย่อมบอกย่อมแสดง ย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผย ย่อมจำแนกแก่แกง ย่อมทำเป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะย่อมมี ดังนี้ ท่านทั้งหลายและภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุดังนี้แล ธรรมธาตุใดในกรณีนั้น อันเป็นตถาคตา อันเป็นตถาตา คือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัตตยทตา เป็นอนัตยตตา คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัป ปัจจยตาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้ จึงเกิดขึ้น เพราะว่ามีปัจจัยมันจึงได้เกิดขึ้นมา ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลายธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท คือธรรมอันเป็นธรรมชาติอาศัยกันและกันที่เกิดขึ้น ข้อสองภิกษุทั้งหลาย เพราะภพเป็นปัจจัย ชาติย่อมมีขึ้นมา สาธุชนพุทธมามกะ ข้อสามภิกษุทั้งหลายเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยภพย่อมมี ข้อสี่ภิกษุทั้งหลายเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปาทานย่อมมี ข้อห้า ภิกษุทั้งหลาย เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาย่อมมี ข้อหก ภิกษุทั้งหลาย เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาย่อมมี ข้อเจ็ด ภิกษุทั้งหลาย เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะย่อมมี ข้อแปด ภิกษุทั้งหลาย เพราะนามรูปเป็นปัจจัย สลายตนะย่อมมี ข้อเก้า ภิกษุทั้งหลาย เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปย่อมมี ข้อสิบ ภิกษุทั้งหลาย เพราะสังขารเป็นปัจจัย วิญญาณย่อมมี ข้อสิบเอ็ด ภิกษุทั้งหลาย เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารทั้งหลายย่อมมี ภิกษุทั้งหลายเอ๋ยเพราะเหตุที่ พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้น ย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเชียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา คือความ ที่เมื่อสิ่ง นี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะ ซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ถึงพร้อมเฉพาะแล้ว ย่อมบอกย่อมแสดง ย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแก่แกง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่ฟั่ม และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่าภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงดูเพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารทั้งหลายย่อมมีดังนี้ ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุดังนี้แลธรรมธาตุใดในกรณีนั้น อันเป็นตถตา คือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตาคือ ความไม่เป็นไปด้วยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจตาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้ จึงเกิดขึ้น ภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลาย กรรมธรรมนี้เราเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท ท่านสาธุชน ในการนี้ ในปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นอย่างไร ที่เรากล่าวกล่าวมานี่ หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจไม่มากก็น้อย ขอให้สาธุชนทั้งหลาย จงฟังแล้วให้เข้าใจให้ลึกซึ้ง ถ้าไม่ถ้าไม่ลึกซึ้ง ถ้าไม่เข้าใจ ก็คอยฟัง คอยสดับรับฟังไปเรื่อยๆ สาธุชนทั้งหลายเอ๋ย นี่เป็นเหตุ ของท่าน ที่จะได้เกิดมาเพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารทั้งหลายย่อมมี ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั้นเชียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา คือตาคือความที่เมื่อสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น สาธุชน ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะ ถึงธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้ว จึงพร้อม เฉพาะแล้ว ย่อมบอกย่อมแสดง ย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ด้วยเปิดเผย ย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือน การหงายข้อง การหงายของที่คว่ำ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลาย จงดูเพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารทั้งหลายย่อมมีดังนี้ ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุดังนี้แลธรรมธาตุใดในกรณีนั้น อันเป็น ตะอันเป็นตถตา คือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิทตา คือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัตยถตา คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจตา ปัจจยตา คือความ ที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นี่แหละภิกษุทั้งหลาย ธรรมนี้เราเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท ท่านทั้งหลาย เพราะเป็นเครื่องที่นำ ให้เราไปสู่ภพต่างๆนั้นๆ วันนี้ที่อาตมา บรรยายมานี่ก็พอสมควรแล้วให้ท่านทั้งหลาย จง อย่าได้ประมาท ในธรรมทั้งปวง ที่เป็นคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่พระองค์ท่าน บัญญัติเอาขึ้นไว้แล้วนั่น วันนี้สมควรแก่เวลาแล้วขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญเทิน เจริญพร